เอาบ้านเฮาให้โชคสวัสดีพี่สุผู้สุขคนครับผม เป็นยังไงพี่น้องโชคมัน กับอาจารย์ฉลองบ่ เลขบนออก440เลขล่างออก04นี่ บน40ล่าง04ของอาจารย์ฉลองเข้าตรงๆพี่น้องเข้าตรงๆเข้าตัวเน้นพร้อมเห็นบ่ เข้าตรงๆเข้าตัวเน้นพร้อมเห็นบ่นี่ เอามาแล้วพี่น้อง วันศุกร์ที่25นี่ มาแล้ว มาแล้วก็มาเบิ่งนำกัน เอามาเบิ่งนำกันบาดนี้ วันศุกร์ วันศุกร์25เลขของอาจารย์ฉลองเข้าสองงวดติดเนาะพี่น้อง9119ก็เข้าล่าง เข้าตาราง งวด19ก็เข้าล่าง วันนี้ก็เข้า04ล่าง ส่วนมากเข้าตารางตัวนี้ เอาบัดนี้งวดนี้บัดบ่แยกตัวนี้ งวดนี้บ่แยกตัวนี้ เฮ็ดเป็นบนล่างเลย งวดนี้บ่แยกเด้อพี่น้องเด้อ งวดนี้เพิ่นบ่แยกให้เพิ่นเฮ็ดเป็นบนล่าง วิ่ง บน ล่าง 8 8กับ7งวดนี้บ่แยกพี่น้อง บ่แยกบนแยกล่าง เน้น8 82 87 80 84 72 70 กัน 7 7 2กัน 77 22 เลขสามตัวเอาตัวสุดท้ายตัวอย่างน้อยบาดเนาะ ตัวสุดท้ายก็เห็นว่าชัดเนาะ ส่วนเลขสามตัว 0 8 2 7 7 2 4 8 7 อันนี้คือเลขสามตัว สามคู่สามหาง ส่วนตัวเน้นได้อพี่น้องเด้อ เน้นที่82 87 72เน้นสามคู่ เลขหกคู่เน้นสามคู่เด้อพี่น้องเลย เอาบาดนี้พี่น้องเนาะ ตรงดีแล้วบาดนี้แคปหน้าจอเด้อ วันศุกร์ที่25อาจารย์ฉลองลาวอาจารย์ฉลอง วิ่งบนล่าง8กับ7เน้น8ร่อง7 82 87 80 84 72 70ตัวกัน 77 22เลขสามตัว 082 772 487เด่นที่82 87แล้วก็72เด้อพี่น้องเด้อ อย่าลืมบนล่างไปกลับ งวดหนึ่งเข้าตรงๆมันก็บ่แน่ที่เข้าตัวกลับเป็นบ่ งวด9119เข้าตัวกลับเอ้ยแม่นบ่เข้าตัวกลับนั่นล่ะพี่น้อง เข้าสองงวดติดละนี่ลายมือของเพิ่น แคปเอาลายมือของเพิ่นนี่ก็ได้เด้อพี่น้องเด้อ เอา ตามนั้นครับผมมักตัวใดชอบตัวใดพิจารณาเบิ่งบ่มักเข้ากับพาน ขอบคุณอาจารย์หลายๆครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม